สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าเดิมเลยนะผมนั่นคือไมค์จากค่าย TNW KL หก ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ซาวด์การ์ด v สิบแปด จากค่าย TNW เหมือนกันนะครับสำหรับชุดนี้ผมก็เคยมาทำรีวิวไปแล้วนะผมซึ่งผมมองว่ามีคนค่อนข้างสนใจมากเลยนะผมมีคนมาคอมเมนต์ถามนู่นถามนี่นะวันนี้ผมก็จะมา บอกนะครับผมบางท่านว่าไม่มีตัวนี้ แล้วไมค์จะมีเสียงไหมนะผมซึ่งไมค์ตัวนี้นะผมมันจะต้องมีไฟเลี้ยงจากซาวด์การ์ดตัวนี้นะครับผมแนะนำซื้อยกชุดเลยซาวด์การ์ดชุดนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์เทาแน่นอนครับซึ่งผมก็ได้มาแล้วเจ้าตัวนี้นะผมก็เอามาทำงานนะผมมาทำคอนเทนต์ทำคลิปนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับตัวผมนะแล้วก็คุณภาพเสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินครับให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองเลยแต่สำหรับผมแล้วผมว่ามันโอเคนะครับมันเหมาะกับผมอยู่ในการทำงานนะผมในการทำคอนเทนต์ทำคลิปลง TikTok นะครับก็ถือว่าโอเคเลยผมเอาส่วนมากอาจจะเอามาเริ่มมาพากย์เสียงแล้วก็หลังๆมานี่เริ่มเอามาใช้ในการไลฟ์สดนะครับเพราะว่ามี Sound Effect ให้ตั้งสิบแปดเสียงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วใครหลายๆคนก็ทักเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาถามว่าใช้งานยังไงนู่นนี่นั่นนะถามผมบอกได้เลยว่ามันใช้งานง่ายจริงๆนะครับสำหรับเจ้า อ่า soundcard กับไมค์ KL หก ตัวนี้นะครับ soundcard ก็วิธีใช้งานง่ายๆครับมีสาย โอ ที จี ให้นะผมผมเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ต่อเข้ากับมือถือเราที่เป็น ยู เอส บี Type C นะผมสำหรับใครที่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ Type C นะผมเขาก็จะแถมแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะผมก็จะเสียบเข้าอ่าตรงนี้นะครับคำว่าไลท์หนึ่งไลท์สองนะผมแล้วก็ต่อเข้ากับ อ่ามือถือเราที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า ได้เลยนะผมแล้วก็หูฟังตัวนี้สีแดงเนี่ยครับสายสีแดงเขาแถมมาให้เราก็เสียบเข้าตรงมอนิเตอร์ตรงนี้นะแล้วคราวนี้ก็เราจะได้ยินเสียงตัวเองเวลาพูดนะครับจะได้เพิ่มความมั่นใจด้วยว่าเออเสียงเราเป็นยังไงบ้างเนาะส่วนไมค์มีมาให้สามช่องนะผมเลือกแล้วแต่ว่า ไมค์เราเป็นแจ็คแบบไหนแจ็ค สามจุดห้า สองช่องนะผมแล้วก็แจ็คใหญ่ๆเนี่ยแจ็คไมค์ปกติครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่ครับมีมาให้หนึ่งช่องก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะผมการใช้งานแค่นี้เองแล้วแบตตัวนี้ค่อนข้างทนมากนะผม ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้น้องเท่าไหร่นะผมชาร์จทิ้งไว้หนึ่งเดือนได้นะครับหนึ่งเดือนได้ดูจากคลิปที่แล้วเลยน่าจะประมาณนั้นแหละแล้วคราวนี้ผมก็มาใช้งานนี่ยังไม่ได้ชาร์จนะผมแบตเตอรี่ลดไปแค่หนึ่ง หนึ่งขีดเองนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคขนาดก็เล็กกระทัดรัดนะครับผมสามารถเอาออกไปใช้งานข้างนอกได้นะครับทำงานข้างนอกก็ได้คุณภาพเสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีโหมดมาให้นะผมมีโหมด เค ที วี โหมดร้องคาราโอเกะต่างๆนะครับตัดเสียงน้อยนะผมตัดเสียงรบกวนมีมาครบนะครับใครสนใจก็ย้อนกลับดูคลิปเก่าได้นะผมก็วันนี้ก็แค่มา อ่าแนะนำครับมาแนะนำเพิ่มเติมว่าเออบางท่านถามว่าไม่มีเจ้าตัวเนี้ยใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะไมค์ตัวนี้แต่ว่าต้องมีไฟเลี้ยงจาก หาแหล่งจ่ายไฟนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมโน้ตบุ๊กนะครับแต่ถ้าเสียบตรงๆเข้ากับมือถือแล้วอ่ะ มันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับไม่หรือแทบจะไม่ได้มีเสียงเลยนะผมก็แนะนำให้ซื้อยกเซตแบบนี้เลยแล้วคุณสามารถปรับได้หลายอย่างครับเดี๋ยวผมจะลองกดโหมด เค ที วี ให้ฟังนะครับ อ่าโหมด เค ที วี เนี่ยมันก็จะมีเสียง Echo เพิ่มขึ้นมานะครับผมใช้สำหรับร้องเพลงนะครับผมหรือใครที่ชอบร้องเพลงนั่งไลฟ์สดร้องเพลงก็ตัวนี้ช่วยได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบร้องนิดๆนะครับก็เป็นคนที่ร้องเพลงไม่เพราะนะครับผม ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พราหมณ์เฒ่า เอาไปประมาณนี้พอนะครับ ผมร้องแค่เล่นๆขำๆกันนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าใคร อ่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคอมเมนต์มาสอบถามได้นะผมติดขัดตรงไหนผมพร้อมจะให้คำตอบนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ